เรื่องเล่าเร้าพลัง The Powerful Story หญิงผู้มีเมตตา กาลครั้งหนึ่งในสังคมของชาวบันิอิสราเอลมีหญิงยากจนอยู่คนหนึ่งเลี้ยงชีพด้วยการตัดไม้ฟืนขายนางอาศัยอยู่กับลูกน้อยของนางคนหนึ่งและแม้ว่านางจะยากจนนางก็มีจิตใจเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ในขณะนั้นภัยต่างๆได้เกิดขึ้นผู้คนต้องการอาหารมีชีวิตอยู่อย่างยากลำบากผืนแผ่นดินแห้งแล้งเรือกสวนไร่นาก็ไม่อุดมสมบูรณ์ดังที่ผ่านมาส่วนคนร่ำรวยนั้นเล่าก็ขี้เหนียวและเห็นแก่ตัวอย่างที่สุดวันหนึ่งผู้ยากไร้คนหนึ่งได้เดินทางออกจากบ้านเพียงเพื่อหาอาหารมากรอกท้องประทังชีวิตไม่นานเขาก็ไปพบบ้านเก่าคล่ำคร่าโกโรโกโสหลังหนึ่งซึ่งเป็นที่อยู่ของสองแม่ลูกคู่นั้นขณะที่แม่กำลังป้อนโรตีเข้าปากลูกอยู่นั้นพลันชายยากไร้มาถึงประตูเขาเคาะประตูและเข้ามาในสภาพที่อ่อนระโหยโรยแรงปากก็เพ้อออกมาเพื่อขออาหารประทังชีวิตแม่ซึ่งมีจิตใจที่เมตตาเกิดสงสารขึ้นมาจับใจจึงดึงโรตีออกมาจากปากของลูกแล้วยื่นให้แก่ชายยากไร้ผู้นั้นไปแม้ว่าลูกชายของตนจะอดอาหารแต่นางผู้เป็นแม่ก็ต้องทำเพราะสงสารชายยากไร้ทานโรตีไปได้คำหนึ่งชายยากไร้รู้สึกดีขึ้นและนึกในใจว่าผู้หญิงคนนี้ช่างมีเมตตาเสียจริงๆขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนความดีแก่ท่านด้วยเถิดหลังจากชายยากไร้จากไปหญิงยากจนจึงชวนลูกน้อยออกไปหาไม้ฟืนเพื่อหาเงินมาซื้ออาหารมื้อต่อไป ทั้งสองหาไม้ฟืนมาได้กองใหญ่ทีเดียวคุณแม่พูดกับลูกว่า
ลูกจ๋า ลูกเฝ้าไม้ฟืนอยู่ตรงนี้แล้วนะ เดี๋ยวแม่จะเข้าไปหาฟืนตรงนั้นอีกนิดนึง เผื่อว่าจะได้กองใหญ่กว่านี้อีกนิด แล้วเราก็จะกลับบ้านกัน ครับแม่
แม่ก็รีบเดินทางหายกลับเข้าไปในป่าชั่วครู่หนึ่งนางก็ออกมาพร้อมกับฟืนอีกมัดใหญ่ แต่แล้วนางก็ต้องตกใจเมื่อลูกน้อยวัย3 ขวบของนางหายไปนางรีบวางไม้ฟืนลงบนพื้นและกวาดสายตาไปโดยรอบบริเวณแต่ไม่เห็นลูกแม้แต่เงานางตกใจมากจึงตะโกนเรียกลูกด้วยเสียงอันดังว่า
ลูกจ๋า ลูกแม่ เจ้าอยู่ไหน ลูกแม่ เจ้าอยู่ไหน
ไม่มีเสียงตอบนางจึงออกวิ่งทันทีนางวิ่งหาลูกน้อยด้วยจิตใจที่วิตกกังวลและคิดไปต่างๆนานาแต่แล้วนางก็เห็นลูกของนางแต่
ซุบฮานัลลอฮ์ ลูกอยู่ในปากเสือ
โดยไม่คิดชีวิตนางวิ่งไปที่เสือตัวนั้นซึ่งกำลังคาบลูกของ นางไล่เสือตัวนั้นพลางวิงวอนให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือลูกของนาง ในขณะที่ความหวังของนางเหลือน้อยลงนั้น สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เสือหยุดยืนอยู่เบื้องหน้าของนาง มันอ้าปากและวางลูกน้อยของนางออกจากปากที่มีเขี้ยวแหลมคม และมันก็วิ่งหนีเข้าป่าไป คุณแม่จึงวิ่งเข้าโอบกอดลูกน้อยทั้งน้ำตาสะอื้นให้สุดดีใจนางกล่าวขอบคุณอัลลอฮ์ที่ช่วยเหลือนางและลูกน้อยขณะนั้นมาลาอิกะฮ์ก็ปรากฏกายขึ้นในร่างของชายคนหนึ่งแล้วแจ้งแก่หญิงยากจนผู้เป็นแม่ว่าโอ้ท่าน ผู้ที่ชอบทำทานซอดาเกาะห์ข้าได้รับคำสั่งจากอัลลอฮ์ให้เอาลูกของท่านออกจากปากเสือ เพื่อทดแทนความประเสริฐที่ท่านดึงโรตีออกมาจากปากลูกของท่านยื่นให้แก่ชายยากไร้นั่นเองจงยินดีเถิดท่านผู้มีเมตตาการตอบแทนของอัลลอฮ์ต่อผู้กระทำความดีนั้นย่อมยิ่งใหญ่ไม่อาจคำนวณนับได้